สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับจ่าไอซ์วันนี้ผมจะมารีวิวแพ็ค ACMilan กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ที่น่าสนใจ มาตัวแรกดีกว่าครับ ดอนนารุม่าครับ ประตูนะครับ ก็แบ็กซ้ายครับเฮอร์นันเดส มาที่ ซี เอฟ ของเรานะครับ อิบราฮิโมวิชเทพเจ้านั่นเอง มาที่เคสซี่ครับ ก็เคียร์ครับ โตนาลี่ครับ แล้วก็ซามูครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเลยทีเดียวครับกับโชโมรินั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า มาตัวแรกขอเป็นอิบบากันเลยดีกว่า ลุย มาครับ จะเป็นอะไรอิตาลี โป๊ะเบอร์สิบเอ็ดปะ ใช่ อ้าว อิบาครับ โอ้โห ตัวแรกกระจ้าบเลย สุดยอด very good job สวยงามครับ มาเริ่มตัวที่สองครับผม ไป คนนี้ขอเป็นโตโมริแล้วกันครับ ใช่ไหม อย่าซ้ำนะครับ ขอร้อง เบอร์เจ็ดสวยไม่ซ้ำแล้วครับ แพ็คที่แล้วก็ซ้ำ เป็นใครเอ่ย ใครกันนะ โห ซาโมครับ ก็ได้อยู่ครับ อ่ะ ไม่รีรอ คนสุดท้ายกันดีกว่า ไป เริ่มโห ขอประตูหน่อยเถอะ ดอน โอ้โห ไม่ใช่ เบอร์อะไรอ่ะ ยี่สิบสี่ โห แต่ผมอยากได้ประตูมากกว่านะครับ เห็นเขาบอกว่าเหนียวหนึบดีจังเลยอะ ไอ้ดอนนารุม่าอะไรเนี่ย โอเคครับผม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับแพ็ค ACMilan เดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คหน้าให้ดูครับ ขอบคุณครับ